ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้บ้านพอใจเกษตรจะมาฉีดยาลูกหมูนะคะ ลูกหมูเกิดได้วันนี้เป็นวันที่แปดนะคะพอดีลูกหมูมีอาการหายใจหอบหืด แล้วก็ นอนสั่นนอนหนาว เราก็เลยคิดว่าน่าจะไม่สบายอาจจะเป็นปอดชื้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยฉีดยาลดให้ตั้งให้ตั้งแต่เมื่อวานซืนตอนเย็น แล้วก็มาวานนี้เช้าเย็น แล้วก็วันนี้มาตามอีกอะค่ะ ลูกหมูถามว่ามีอาการดีขึ้นไหมดีขึ้นค่ะ ตอนเนี้ยเราก็เลยต้องฉีดยาอีกเพราะว่าลูกหมูยังไม่หาย กลัวจะกลับมาเป็นซ้ำ จะหนักกว่าเดิม เนี่ยดีขึ้นแล้วค่ะ โอเค เราจะฉีดยา ศูนย์จุดห้า นะคะ ซีซี ค่ะ โอเคนะคะ ฉีดคนเดียวก็ฉีดได้ค่ะ แต่ดิ้นหน่อย โอเค ค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็ฉีดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอานมให้ลูกหมูกินนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย